บุ๋มปนัดดา กว่าจะลงตัว happy ending ได้ดังทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ต้องบอกว่าเธอนั้นผ่านอะไรมาอย่างมากมาย เสียน้ำตาเสียความรู้สึกมาไม่น้อยค่ะ ล่าสุดเปิดใจรายการ Club Friday นะคะ หากจะย้อนกลับไปถึงความรักครั้งก่อน โดยมันจบลง บุ๋มเองเผยว่าสิ่งที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายคือ เราเนี่ยก็ไปที่ยิม แล้วไปเห็นเอกสารใบหุ้นยิมว่ายิมของบุ๋มเหลือแค่ 1% โดยที่เราไม่รู้เรื่องมันทำให้เราเสียความรู้สึกมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยสร้างมันขึ้นมาด้วยกัน ทำไมทำกันแบบนี้ เขากลับเป็นแบบนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวเลขได้ เราเลยบอกว่ามันไม่แฟร์ รู้สึกแย่มาก มันก็เลยจบเลย ยอมรับความรักครั้งนั้นเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อน แต่การบอกเลิกก่อนก็เจ็บไม่น้อย เพราะถึงขั้นไป แบบนั่งร้องไห้สนามบินระหว่างที่เรากำลังแสวงบุญที่อินเดียนะ มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากเลิก แต่เราทนต่อ หรือเจอเรื่องแบบนี้อีกเหรอ ซึ่งก็ตัดสินใจในครั้งนั้นบุ๋มคิดว่า คือคิดแบบนี้มาครึ่งปี ด้วยเหตุและผล ถามว่าลูกสาวน้องอันดาไม่ได้เห็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น จะรู้จากปากแม่มากกว่า เลิกแล้วนะ ขนของแล้วนะ ซึ่งเราไม่ได้ปิดบังลูก บอกเลยว่าอย่าโกหกเด็ก ซึ่งอย่าคิดว่าเด็กเนี่ยเขาไม่รู้นะ เด็กเนี่ยรู้และรู้ดีด้วย แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขา เราพยายามทำให้เขาเห็นว่าชีวิตเขาวันหนึ่งก็อาจจะเจอเรื่องแบบนี้ ดังนั้นหนูอย่าฟูมฟายกับความรัก จงทำหน้าที่หนูต่อไป จงเข้มแข็งและรักตัวเองให้มากที่สุด และเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับเขา ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวเลยค่ะ